สวัสดีครับ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือน เป็นคำทำนายสำหรับดวง สิบสอง นักษัตร หรือว่าดวงปีเกิดที่เข้าใจง่าย ดูได้ไม่ยุ่งยาก เพราะทุกคนก็น่าจะทราบปีเกิดของตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเกิดปีอะไร พศไหน เทียบเป็นปีนักษัตรได้นักษัตรอะไร หรือใครที่ยังไม่ทราบจริงๆ ว่าตัวเองเกิดนักษัตรไหน ระหว่างปีชวดไปจนถึงปีกุน ก็ส่งปีพศที่ตนเองเกิดมาใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ และสำหรับดวงประจำเดือนนี้ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวด เดือนนี้ยังเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในดวงชะตานะครับ เพราะเป็นจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว และจะต่อเนื่องไปจนถึงปลายปี ก็เป็นรอบของการเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ เพื่อเข้าสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ในปีหน้าครับ ระยะนี้ถ้าพื้นดวงใครดีหน่อยก็จะดีไปเลยนะครับ ดวงจะดีแบบปิดหูปิดตาทำอะไรก็โชคดี เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิต สิ่งที่คิดที่หวังไว้จะกลายเป็นจริง อะไรที่ยังไม่เกิดมันก็จะได้เกิดขึ้นครับ เหมือนเป็นการทิ้งท้ายทิ้งทวน แต่ก็ต้องระวังในบางดวง อาจจะมีจุดหักเหกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้านะครับ เผื่อมันเกิดขึ้นจะได้ตั้งรับได้ทันในระยะสามเดือนที่เหลือของปีนี้ครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลเกินไปครับ เพราะในภาพรวมดวงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับเรื่องเลวร้าย เรื่องแย่ มีบ้างเล็กน้อยเท่านั้น และไม่หนักหนาอะไรครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมา ก็แก้ไขหาทางออกได้ไม่ยาก เอาละครับ ต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาในเดือนนี้กัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไร สิ่งใดที่ต้องระวัง สำหรับวางแผนการใช้ชีวิต เพื่อความไม่ประมาท ลดความผิดพลาดในชีวิตลง ไม่มากก็น้อย และที่สำคัญ ดูดวงอย่างมีสตินะครับ มีเหตุมีผล สิ่งใดดีก็นำไปปรับใช้ สิ่งใดไม่ดีก็มองข้ามไป เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ดีๆไปใช้กับชีวิตครับ เท่านี้คลิปนี้ก็มีประโยชน์มหาศาลแล้วครับ เราไปดูรายละเอียดดวงในเดือนนี้กันครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม เดือนนี้ในภาพรวมดวงส่วนใหญ่จะอยู่ในจุดที่ดีเด่นมากทีเดียวครับ ดวงการเงินก็โดดเด่น มีการหมุนเงินก้อนกันตลอดทั้งเดือนครับ ส่วนดวงการงานก็กำลังจะรุ่งเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างเด่นชัด จึงเป็นเดือนแห่งความโชคดีครับ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ค่อยมีเรื่องร้ายอะไรให้ต้องกังวลครับ ให้ต้องคิดมากในเรื่องเงินเรื่องทอง ช่วงนี้คิดหวังสิ่งใดจะมีโอกาสได้สมหวัง สมความตั้งใจ จะขอเริ่มจากดวงการเงินกันก่อนครับ ที่เดือนนี้ดวงจะมีโอกาสได้หมุนเงินก้อนกันอยู่บ่อยๆครับ หรือว่าตลอดทั้งเดือนก็ว่าได้ เพราะจะมีเงินหมุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ ไม่ติดขัด เรียกว่าเดือนนี้เงินไม่ค่อยขาดมือเลยครับ จะมีเข้ามาตลอด บทเงินจะหมดเมื่อไหร่ ก็มักจะมีเงินเข้ามา ไม่ทางโน้นบ้าง ทางนี้บ้าง ก็ช่วยให้เอาตัวรอดไปได้ด้วยดีครับ ซึ่งเดือนนี้ก็ไม่ได้แค่เอาตัวรอดเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จะได้เงินมากขึ้นแบบเหลือเฟือด้วยแบบเหลือกินเหลือใช้สามารถเก็บออมเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ว่าเงินที่หมุนเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเราโดยตรงนะครับไม่ได้มาจากลาภลอยที่ไหน แต่จะเป็นผลจากการกระทำจากความขยันความอดทนความตั้งใจทำงาน จนประสบผลสำเร็จในที่สุดครับ บางคนขยันทำงานหลายงานหลายหน้าที่จนไม่มีเวลาว่าง คนกลุ่มนี้ก็มักจะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาด ถึงบางคนจะมีภาระเยอะมีหนี้สินล้นตัว แต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ด้วยความขยันของตนเอง คนเหล่านี้น่าชื่นชมครับเพราะส่วนใหญ่มักจะทำเพื่อผู้อื่นมากกว่าตนเอง ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนที่รักมันจึงเป็นแรงผลักดันให้ขยันทำงานขยันหาเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จได้ และความเหน็ดเหนื่อยต่างๆก็จะจางหายไปด้วยการเห็นเงินเห็นรายได้เห็นค่าตอบแทน แต่ก็ต้องบอกต่อไปอีกว่านับจากเดือนนี้ก็คือเดือนสิบถึงเดือนสิบสองไปจนถึงปลายปีครับ อะไรหลายอย่างจะเบาลงแต่จะได้เงินเยอะขึ้น เรียกว่าไม่ต้องเหนื่อยทำมากก็ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ทำน้อยได้มากแต่ยิ่งทำก็ยิ่งได้หลายเท่าทวีคูณครับ เหตุผลก็เพราะว่าดวงของคุณระยะนี้กำลังจะเข้าสู่ในจุดที่ดี มีโชคหลายด้าน ดวงเป็นระยะที่จะเคลื่อนที่ไปสู่จุดของความก้าวหน้าความโชคดี สิ่งดีๆต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในหลายๆเรื่องด้วยกันครับทั้งข่าวดีเรื่องงานที่คุณหวัง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตามครับทั้งการเลื่อนขั้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับตำแหน่ง มันจะเป็นไปด้วยดีตามที่คุณหวังไว้ไม่ค่อยผิดพลาดครับ รวมถึงดวงการเงินด้วยนะครับที่กำลังจะเข้าสู่จุดฟื้นตัว จากนี้ไปเงินทองก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นครับ จะมาจากหลากหลายแหล่งที่มาที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้มันจะให้ผลตอบแทนกับคุณให้ชื่นใจหายเหนื่อย เพราะว่าดวงเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับอะไรๆก็เป็นใจไปหมดดีไปหมดครับหยิบจับอะไรก็ราบรื่นทำสิ่งใดก็สำเร็จง่ายไม่ค่อยมีมารมาผจญมาขัดขวางเยอะเหมือนเมื่อก่อนครับ เหมือนดวงได้หลุดพ้นมาจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยจ้องรังควานจ้องขัดขวางความเจริญก้าวหน้า ดวงได้หลุดพ้นจากสิ่งเลวร้ายเหล่านี้แล้ว ต่อไปอีกสามเดือนที่เหลือในปีหกแปดนี้ ดวงจะเริ่มพุ่งแรงครับประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนา ไม่ว่าคุณจะปรารถนาเรื่องใด มากน้อยหรือว่ายากง่ายขนาดไหน ก็มีโอกาสเป็นไปได้สำเร็จสมหวังดังใจ เพราะว่าเรามีดวงช่วยหนุนนำครับเป็นจังหวะที่ดวงกำลังก้าวหน้าดวงดีขึ้นอะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับเตรียมตัวรับความสำเร็จกันได้เลยครับ ถ้าหากเราดูในภาพรวมนับจากต้นปีมาถึงตอนนี้ ดวงมันเป็นลักษณะที่ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ แต่ดูจะแย่มากกว่าดีนะครับ เรียกว่าดวงปีนี้ไม่ค่อยจะนิ่ง บทจะดีก็ดีไม่นาน เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องให้เดือดร้อนตามมา มันลุ่มลุ่มดอนดอนหาความแน่นอนไม่ค่อยได้ ยิ่งช่วงระยะหลังๆเริ่มเป็นหนัก เวลาที่ดวงตกเจอเรื่องแย่ๆ มันมักจะฟื้นตัวยาก หาทางแก้ไขไม่ค่อยได้ แต่ว่าจากเดือนนี้ไปครับ ดวงจะเริ่มนิ่ง มั่นคง กำลังเข้าสู่จุดที่ดีขึ้น ดวงพ้นเคราะห์พ้นอุปสรรคแล้ว ต่อไปจากนี้ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หวังอะไรก็จะได้สมหวังดังใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ข้าวของ ความรัก ความช่วยเหลือต่างๆ จะมีเข้ามาสู่คุณ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ เรียกว่าอีกสามเดือนที่เหลือ ดวงดี ดวงรุ่ง เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ รับข่าวดีที่กำลังจะมา ขอพูดถึงดวงการงานกันอีกสักหน่อยครับ เพราะเป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวครับ ก็เนื่องมาจากว่าเดือนนี้ดวงมีโอกาสจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆครับ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถ้าเป็นการงาน ดวงก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ หน้าที่ใหม่ หรือว่าตำแหน่งใหม่ บางคนก็อาจจะได้เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ครับ ซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าช่วงใกล้ๆปลายปีแบบนี้ ไม่ค่อยจะมีใครเขาเปลี่ยนงานกันครับ เพราะมันจะใกล้สิ้นปีแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนงานหรือว่าลาออก ก็มักจะทำกันหลังปีใหม่ครับ หรือว่าสิ้นปีพอดี แต่ว่าดวงชะตาของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วกว่านั้นครับ เดือนนี้ดวงอาจจะได้โยกย้าย เปลี่ยนแปลง ซึ่งจะไม่ได้อยู่ที่เดิมครับ แต่จะได้ไปอยู่ในที่ใหม่ๆ งานใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ เกิดการเคลื่อนที่เดินทาง ทั้งในและต่างประเทศ ถ้าถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีไหม ก็เป็นไปในทางที่ดีครับ เป็นส่วนใหญ่ เป็นไปในทางเจริญก้าวหน้า ถึงแม้จะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง มีอุปสรรคเข้ามาพอสมควร แต่เมื่อผ่านไปได้ ก็จะพบเจอกับสิ่งดีๆ ที่กำลังรอคุณอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ดวงการงานจะเกิดการปรับเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ครับ จะได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ต่างไปจากเดิม ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีครับ มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ และถ้าถามถึงด้านโชคลาภ เรื่องเสี่ยงโชค เรื่องลาภลอยต่างๆ เดือนนี้อาจจะผิดหวังกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าดวงไม่ค่อยมีเลย บทจะมีลาภลอย มีลาภปาก ก็มักจะมีคนมาตัดหน้า พลาดไปพลาดมา ได้แค่ลุ้นกันเฉยๆ แต่ถ้าโชคจากการกระทำ จากการลงมือทำ อันนี้มีแน่นอนครับ ทั้งเงินทอง โอกาส การงาน ความก้าวหน้า ชื่อเสียง มาหมดครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะครับ และอยากฝากเตือนอีกสักหน่อยครับ คือเรื่องของความเดือดร้อน ความวุ่นวายใจ ที่อาจจะมาจากเพศตรงข้าม มาจากหุ้นส่วน หรือว่าคู่ครองคนรัก ที่อาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทอง เกิดเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้น ถ้าหากคุณไปค้ำประกันให้ ก็มีโอกาสที่คุณจะตกเป็นหนี้ร่วมกัน โดยไม่ทันตั้งตัว ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับ และดวงก็ยังมีโอกาสเสียเงินเพราะต้องเข้าไปช่วยเหลือเรื่องหนี้สิน หรือว่ามีคนมาขอหยิบยืมเงินก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีให้รอบคอบครับในช่วงระยะนี้ ก็ฝากเตือนเรื่องเกณฑ์เสียเงินครับเดือนนี้มันยังมีโอกาสอยู่ก็ต้องระมัดระวังให้รอบคอบก่อนทำอะไรลงไปครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตาการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ